สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ของกินตรงหน้ากุ๊กไก่มีเมนูอาหารเช้าแบบชาวอิตาเลียนมาฝากนะคะ ง่ายมากๆเลย มีขนมปังแผ่นนะคะ แล้วก็ทูน่า อันนี้เป็นแฮมของชาวอิตาเลียนที่ชื่อว่า prosciutto cotto ใครจะใส่แบบไหนก็ได้ หรือเป็นแฮมชนิดอื่นก็ได้ แล้วก็มีชีสนะคะ ชีสจะเลือกใส่ชีสแบบไหนก็ได้กุ๊กไก่เลือกใช้ชีสที่มีขายแบบบ้านเราเลยนะคะ นี่ ใช้มือนะคะ เรากินเอง <laughs> กุ๊กไก่จะทำสองหน้าเลยนะ ไส้นี้ทำทูน่านะคะ ไส้นี้นะคะก็ใส่แฮมลงไป พับให้เรียบร้อยนะคะ ใส่สองชั้นเลย ชีสนะคะ พับมุมให้เรียบร้อย ใส่อีกอันนึงนะคะ ใครจะใส่อันเดียวก็ได้นะ ใครชอบแบบชีสบึ้มๆสองอันเลยนะคะ เป็นอาหารเช้าที่ให้พลังงานดีมากๆ เอ็กซ์ตร้าล้นมากๆ ต้องพับขอบนะคะ เพราะว่าถ้าไม่พับเนี่ยเดี๋ยวมันไหลออกข้างนอก มันจะไม่อร่อย ต้องให้มันอยู่ข้างในทั้งหมดนะ มันจะอร่อยนะคะ ลุ้นไม่ให้มันไหล กดลงไปแบบนี้ และก็จะมาเข้าเครื่องตัวนี้นะคะ ใส่ลงไป โอ้ล้นมากเลย ล้นมากเลย บางคนเขาก็ชอบนะ แบบให้ชีสมันไหลมาข้างนอก เครื่องนี้มันร้อนเร็วมากนะคะ ปิดให้แน่น ที่ล็อก นี่ แล้วก็รอสักประมาณ 3-5 นาทีนะคะ ผ่านไปประมาณ 3 นาทีเท่านั้นเองนะคะ ได้ยินเสียง อุ้ยชีสไหลออกมาหน่อยนึง หลุดออกอย่างง่ายดายนะคะ เครื่องตัวนี้สะดวกมากนะคะ ชาวอิตาเลียนนิยมมีไว้ที่บ้าน พอมันเริ่มเย็นตัวลงนะคะ เราก็กินได้เลย เดี๋ยวจะมาชำแหละให้ทุกคนดูนะคะ ชีสจะไหลไหมเนี่ย ใส่แบบใส่บึ้มมาก นี่น่ากินมากๆเลยนะคะ ฉ่ำชีสข้างใน อันนี้เป็นไส้ทูน่า นี่แหละค่ะ อาหารเช้าสไตล์อิตาเลียนนะคะ ที่ทำง่ายมากๆแล้วก็อร่อยนะคะ ให้พลังงานในการเริ่มต้นวันใหม่นะคะ